สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับผมจะได้กล่าวถึงศาสนาต่อไปนะครับ จากฉบับจากที่เราค้างไว้เมื่อวานนะครับ ว่าศาสนานั้นก่อกำเนิดมาได้อย่างไรนะครับครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาถึงว่า พระเจ้าคือเทวะ มีบทบาทอย่างไรในศาสนาประเภทเทวนิยมนะครับ บทบาทของพระเจ้าหรือเทวะ มีอิทธิพลอย่างสูงต่อศาสนาประเภทนี้ การที่จะเล่าเรื่องราวหรือบอกสิ่งหนึ่งสิ่งใด แก่คนผู้ไม่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ จะต้องมีสิ่งอ้างอิงเสมอ ดังนั้นพระเจ้าหรือเทวะก็เป็นสิ่งที่นำมาอ้างอิง ถ้าหากว่าพระเจ้าหรือเทวะ หรือสิ่งอ้างอิงนั้น ไม่มีความวิจิตรพิสดารหรือความแปลกประหลาด พลังอำนาจเหนือมนุษย์ก็ไม่น่าสนใจ ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งเหล่านี้มาเป็นพัตตาภรณ์อันโออาเพื่อความน่าเชื่อถือ เมื่อมีคำพูดก็จะต้องมีหลักฐานนะครับ เพื่อยืนยันให้สมจริง ดังนั้นศาสนกวีจึงได้ผลิตผลงานด้านวรรณกรรมออกมารองรับศาสนา ซึ่งสิ่งนี้เองที่มีอิทธิพลต่อจิตใจของมนุษย์ และขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมการดำรงชีพ และความเป็นอยู่ตั้งแต่เกิดจนตาย ตัวอย่างของวรรณกรรมประเภทนี้ก็ได้แก่นะครับ อ่า เราเราคงจะได้เคยได้ฟังได้ยินกันมาบ่อยๆนะครับ มหากาพย์รามายณะ หรือพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งอาจเป็นการแทรกซ้อนคำสั่งสอนของพระพุทธพระเจ้านะครับ ของพระเจ้า หรือแสดงอิทธิฤทธิ์ของพระเจ้าปะปนกันไปด้วยก็ได้นะครับ ในศาสนาฝ่ายอาเทวนิยมนะครับ ก็ใช่ว่าจะไม่มีสิ่งที่อ้างถึง เพียงแต่ว่าสิ่งที่อ้างถึงนั้นไม่ใช่พระเจ้า แต่เป็นมนุษย์เหมือนกันนี่แหละนะครับ เป็นผู้เป็นศาสดาซึ่งมีลักษณะเป็นเลิศ และเผยแพร่คำสั่งสอนไปยังสานุศิษย์ เมื่อผู้เป็นศาสดาถึงแก่การดับไป บางศาสนาก็อาจจะมีศาสดาคนใหม่แทนที่ ในขณะที่บางศาสนา เช่นพุทธศาสนา ก็มีการทำรูปบูชาเป็นตัวแทนของศาสดาต่อไปครับ ครับวรรณกรรมที่เป็นพื้นฐานเรามารองรับศาสนาฝ่ายเทวนิยม ก็มีความพิจิตรพิจิตรพิสดารเท่าเทียมกันกับศาสนาศาสนาที่เป็นฝ่ายเทวนิยมนะครับ เช่นพระเจ้าสิบชาติ มหาเวสสันดรชาดก ไตรภูมิพระร่วงเป็นต้น ประวัติของศาสดาผู้ที่เป็นมนุษย์เดินดินเหมือนคนทั่วไป ก็จะถูกแต่งเติมเสริมความ จนดูเป็นผู้วิเศษสุด ทั้งนี้เนื่องจากผู้สอนศาสนาเล็งเห็นถึงการยอมรับนับถือในสิ่งแปลกประหลาดมหัศจรรย์ของมนุษย์นั่นเอง วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของชนบางกลุ่มที่ยอมรับนับถือศาสนาบางศาสนาเช่นพราหมณ์ ก็ใช่ว่าจะเป็นสิ่งดีงามหรือยอมรับทั่วไปในมนุษย์โลก แต่อาจเป็นเหตุของความไม่เท่าเทียมกันในภราดรภาพของมนุษย์ครับ ของชนชนชั้นวรรณะ หลาย กลายเป็นสิ่งที่ จัดแบ่งความเป็นมนุษย์ออกมานะครับ เป็นชนชั้นวรรณะว่าเป็นวรรณะอะไรนะครับ ความสามารถและการตอบปฏิบัติตนตอบสนอง การถูกปฏิเสธจากสังคม มนุษยชนทุกผู้ไม่ว่าจะเป็นตายหรือเกิดย่อมมิอาจ หยิบฉวยสิ่งใดติดตัวไปได้ด้วยแน่นอนนะครับ อันนี้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเกิดหรือตายเราก็ไม่สามารถจะเอาอะไรมาและเอาอะไรกลับไปได้เลยนะครับ แสดงว่ามนุษย์เราก่อนเกิดมาและหลังตายไป ล้วนเปลือยเปล่าเท่าเทียมกันทั้งสิ้นครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ได้เล่าถึงในวันนี้นะครับครับ ในวันพรุ่งนี้เราก็จะมาเล่าต่อไปนะครับว่า มันมีการแบ่งชนชั้นวรรณะอย่างไรในบางศาสนานะครับ การยอมรับนับถือศาสนาในบาง พื้นที่บางท้องถิ่นนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับครับ ในวันนี้ก็คงจะต้องขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ แล้วก็เจอกันวันพรุ่งนี้กันใหม่นะครับ ครับสวัสดีสวัสดีครับ